สวัสดีอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาสัมภาษณ์อาชีพธุรกิจร้านส้มตำกับพี่ลูกหมีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอให้พี่ลูกหมีแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อนางสาวรัศมีคุรสุขค่ะ ชื่อลูกหมีนะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
อายุของพี่ลูกหมี สี่สิบห้า ปีค่ะ
ทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรคะ
อาชีพก็คือร้านตำลูกหมีก็คือขายส้มตำไก่ย่างสมุนไพร แล้วก็เมนูอาหารอีสานค่ะ
จุดเริ่มต้นที่อยากเปิดธุรกิจนี้มีอะไรเหรอคะ
จุดเริ่มต้นธุรกิจนี้ง่ายๆเลยตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรก็คืออยากจะกลับมามีอาชีพเป็นของตัวเอง สร้างอาชีพเล็กๆ เราเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน แล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองถนัด ตัวเองชอบ ตัวเองรัก แค่นั้นค่ะ
ค่ะ แล้วต้องเตรียมตัวหรือมีประสบการณ์อะไรไหมคะในการประกอบอาชีพร้านส้มตำ
การขายของถามว่าต้องมีประสบการณ์ไหม ก่อนอื่นต้องตอบเลยว่าเราต้องรักงานบริการ รักงานขาย แล้วก็ชอบในสิ่งที่เรารัก แล้วก็ชอบ แล้วก็อยากจะทำ มันก็จะออกทำ ทำงานสิ่งนั้นออกมาได้ดีค่ะ
แล้วคุณเปิดธุรกิจนี้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ปีนี้ย่างเข้าปีที่ ปีที่เก้าของธุรกิจร้านตำลูกหมีนะคะ ค่ะ
ค่ะ แล้วมีข้อดีข้อเสียอะไรไหมคะในการเปิดธุรกิจนี้
ธุรกิจขายของถามว่ามันช่วงมีข้อดีของมันก็คือเราได้ตังค์ทุกวัน เราซื้อมาขายไป เราสามารถที่จะบริหารจัดการยังไงได้ให้มีรายได้เข้ามาที่ร้าน มาหมุนเวียนธุรกิจของเราให้มันเติบโตให้มันอยู่ได้ ประมาณนั้นค่ะ
แล้วต้องมีคุณสมบัติอะไรไหมคะในการประกอบอาชีพนี้
ในความคิดของพี่ลูกหมีประสบการณ์ในการประกอบธุรกิจถามว่าต้องมีประสบการณ์ไหม คือใจล้วนๆชอบแล้วก็รัก แล้วก็แน่วแน่ที่จะทำ มันไม่ยากค่ะ
แล้วมีวิธีการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้ายังไงหรอคะ
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้า คือลูกค้ามาใช้บริการที่ร้าน เราต้องเต็มใจที่จะบริการ แล้วก็รักงานบริการ แล้วก็คัดสรรวัตถุดิบที่ดี แล้วก็มีคุณภาพ แล้วก็สดใหม่สะอาด ให้ลูกค้าได้ ได้กินอาหารที่อร่อยแล้วก็สะอาดแล้วก็ปลอดภัย แล้วเรามั่นใจว่าสิ่งที่เราทำให้ลูกค้านั้นคือเราตั้งใจทำให้ดีที่สุดค่ะ
แล้วภาระงานในแต่ละวันมีอะไรบ้างคะ
ภาระงานในแต่ละวันก็คือเราต้องคัดสรรวัตถุดิบให้สดสะอาดแล้วก็ใหม่ วัตถุดิบในที่นี้หมายถึงพวกพริกข้าวคั่วทุกอย่างเราต้องเลือกแล้วก็คัดสรรสิ่งที่ดีแล้วก็ให้มันใหม่อยู่ตลอดหมายถึงว่าคุณคุณภาพหรือวัตถุดิบที่เราจะต้องเอามาใช้ในที่ร้านเนี่ยต้องเป็นวัตถุดิบที่สะอาดแล้วก็สดแล้วก็ใหม่พร้อมที่จะปรุงอาหารได้ทันต่อวันและเวลาที่เราต้องใช้คำนวณวัตถุดิบแต่ละวันว่าต้องใช้ประมาณเท่าไหร่ให้มันพอเหมาะกับลูกค้าจำนวนลูกค้าในแต่ละวัน
แล้วมีต้องมีวุฒิการศึกษาอะไรไหมคะ
ในความคิดของพี่ลูกหมีวุฒิการศึกษานี้สำคัญไหมมันก็มีส่วนแต่ก็ไม่ทั้งหมดมันอยู่ที่แนวความคิดแล้วก็ความแน่วแน่ความตั้งใจของเราที่จะทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จคือใจล้วนๆเราต้องรักในงานบริการแล้วก็รักในงานขาย
ค่ะ แล้วหน้าที่รับผิดชอบมีอะไรไหมคะในแต่ละวัน
หน้าที่รับผิดชอบในแต่ละวันของของทีมพนักงานก็หน้าที่ของแต่ละคนเราก็ต้องแบ่งจัดสรรให้เข้าว่างานมันต้องเสร็จให้ลุล่วงไปในทางในในเป้าหมายที่เราได้วางไว้กำหนดไว้ว่างานชิ้นนี้คนนี้ทำงานชิ้นนี้อีกคนหนึ่งทำแล้วก็เอามารวมกันแล้วก็คือเป็นงานที่สมบูรณ์ที่สุดในแต่ละวัน
ตั้งไว้ แล้วมีอะไรที่อยากจะบอกหรือว่าแนะนำให้กับคนที่อยากจะเปิดธุรกิจส่วนตัวไหมคะ
คนที่จะทำธุรกิจส่วนตัวให้ประสบความสำเร็จในมุมมองของพี่ลูกหมีนะคะก็คือว่าทุกอย่างมันอยู่ที่เราต้องมีความอดทนความขยันความหมั่นเพียรแล้วก็ความชอบใจเรารักงานนั้นแล้วก็ทำแบบไม่ต้องมีอุปสรรคไม่ต้องคิดมีข้ออ้างกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันทุกอย่างไม่ใช่อุปสรรคทุกอย่างอยู่ที่เราตั้งใจแล้วก็แน่วแน่ที่อยากจะทำ
ความชอบ เอ่อให้พี่ลูกหมีแนะนำพิกัดร้านหน่อยค่ะ
พิกัดร้านของตำลูกหมีนะคะอยู่ที่หลังสนามบินแล้วก็ใกล้กับเทศบาลท่าแพเส้นระหว่างน้ำแคบกับท่าแพค่ะเบอร์โทรนะคะศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ หก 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 ห้า ห้า ศูนย์ค่ะ
ขอบคุณพี่ลูกหมีที่มาช่วยให้คำแนะนำในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีค่ะ
แล้วก็ขอจบการสัมภาษณ์แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ